โอเค อัดไว้นะอัดไว้อัดไว้ แจ๋ว โอ้ใครจะไปคิดว่ามันจะกัด
ทีเดียวเลย
ไม้แรกไม้เดียว
โอ้โห สาลาย
เดินเข้าไปใกล้ๆมัน แล้วเก็บสาย
ปัญหา
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร อ๋อเห็นตัวแล้วครับ
แต่มดกัดกูด้วยนี่แหละ
โอ้โหดูคันโค้งโอ้โห สวยงามโอ้โห สายสี่วะ แจ๋ว
แรงยัง
ระวังไอ้ต้นคนนี้
สองปัก
ค่อยๆ
เขี่ยตายเลย โอ้โหแม่งเห็นตอนมันกัดไหม
เออ
ปากลูก เดี๋ยวหลุด
เขียวปัดอะ
ฮัลโหล โอ้โห
ไอ้ยา เดี๋ยว ผลงานของ กบกระโดดก้อนอีกแล้วทำไมไม่รู้จักเปลี่ยนสีวะ
ตัวเดิมอีกแล้วครับ
ไอ้ยา
สีนี้มันขัง ไม่สีแล้วมั้ง
ดูผลงานครับมันจัดอีกแล้ว
ตามไซส์
ฮอตมาก เฮีย นะครับโอ้โห
เละแล้ว
ชื่อ ลบออกหมดแล้ว
เจ้าของมันไม่เขียนชื่อใหม่อะ
นี่นะครับ ผลงานกบกระโดดเข้าไปเต็มเงี้ยง